ก็เดี๋ยววันนี้ผมน่าจะพามาซ่อมกับปั๊มบนนะครับผมนี่ อันนี้ครับผมก็ได้ทำการต้มมาแล้วนะครับผมนี่ก็คือสภาพนะครับผมลองต้มมานะครับผมจะสังเกตว่าลูกยางมันขยายนะครับผมผมคิดว่าน่าจะใช้ได้เหมือนเดิมนะครับผมนะครับผมเดี๋ยวจะมาลองเบรกกันเดี๋ยวให้ดูนะครับผม คือเบรกแน่นมากครับผม สวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาในช่องของ บิ๊กบอส หนุ่มอิสานเช่นเคยนะครับผม ก็ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นะครับผมก็ พอดีว่ายุ่งนะครับผมถ้าใครได้ติดตามอีกหนึ่งช่องของผมนะครับผมก็จะรู้ว่าผมทำอะไรอยู่นะครับผมก็ไม่มีเวลามาถ่ายที่ตรงนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวนะครับผมก็คือเดี๋ยวผมจะพามาดูอ่า บักดำนะครับผมแล้วก็ มีรถสองคันนะครับผมผมจะทำเป็นรถแข่งนะครับผมอ่า ก็เดี๋ยวจะ เปลี่ยนบักดำและวิกเตอร์นะครับผมเป็นรถแข่งเอาไปดูกันเลยครับผมอันนี้นะครับผมว่าจะทำสองคันนี้เป็นรถแข่งนะครับผมก็ ก็ไม่เชิงว่ารถแข่งเท่าไหร่ครับผมเป็น step แบบว่า open นะครับผมคันนี้ว่าจะทำเป็น open นะครับผม open แต่เป็น open open แฮนด์บนนะครับผมทรงกึ่งตะละออนะครับผมเป็นรุ่น junior นะครับผม แต่ว่าไม่ได้แข่งกับใครนะครับผมทำทำไม่เล่นนะครับผมทำเล่นๆนั่นแหละครับ
Okay.
ก็ดูนะครับผมสภาพนะครับผมจอดนานนะครับผมตัวนี้ ก็จอดนานนะครับผมวิกเตอร์ก็เหมือนกันนะครับผมอ่ะ จอดไว้นะครับผมฝุ่นเต็มเลยนะครับผม ฝุ่นเต็มคันนะครับผมอ่า นะครับ อาจจะเห็นกันนะครับผม ก็ขากล้อง คือลำบากมากเลยนะครับผม ก็ตอนนี้ผมได้ทำการถอดชิ้นส่วนอะไรออกหมดแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะว่ามาตัดตัวนี้ออกนะครับผม ตัวนี้ มันรกนะครับผมที่เรียกว่าจะตัดตัวนี้ด้วยแต่ว่าผมว่ามัน ค่อนข้างที่จะตัดยากไหม ท่านผู้ชม ยากไหมแต่เดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนนะครับผมว่าจะตัดออกหรือเปล่านะครับผมแล้วก็จะทำเป็น หลังเนี่ยเป็น ดิสนะครับผมเออเป็นดัมนะครับผมด้านหน้าก็เป็นดิส เป็นชุดหน้าโซนิกนะครับผมจะใส่เป็นชุดหน้าโซนิกนะครับผม แล้วก็ ส่วนบูช ชุดหน้าโซนิกผมจะทำเองนะครับผม แล้วก็เป็นดุมหลังแต่ว่าพวกนี้ผมจะสลับใส่แดดนะครับผมแล้วก็ บางทีก็อาจจะได้แปลงดุมหน้าใหม่นะครับผม ส่วนวาล์วนะครับผมผมล็อกเลยนะครับผม นี่ครับผมผมใช้อีพ็อกซี่นะครับผมในการล็อก อ่ะนะครับผมล็อกวาล์วไปเลยนะครับ เสียงก็ค่อนข้างดุเลยนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะต้องเอาตัวนี้ออกนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทำอะไรกับดำนะครับผมก็มาดูกันนะครับผมเอาการอื่นต้องเอาวิกเตอร์ออกก่อนนะครับผม นะครับผมก็ได้ทำการเข็นรถตัวนั้นไปไว้ตรงนู้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ผมน่าจะพามาซ่อมกับปั๊มบนนะครับผมนี่ มันมันจะมีรั่วมีซึมนิดหน่อยนะครับผมโอ้ขากล้องนะครับผมอ่ะนะครับผมด้านในนะครับ เห็นไหม อันนะครับผมมันจะมีรั่วมีซึมนะครับผมเดี๋ยวผมจะ มาซ่อมปั๊มบนกันเลยนะครับผม ไป let's go อันนะครับผมก่อนอื่นผมก็ต้องถอดปั๊มบนออกก่อนนะครับผม ก็เริ่มกันเลยครับ ผมทุกคนก็คือมันแน่นมากเลยนะครับผม โดนนะครับผมถลอกแล้วครับผม โอ้ชาเลยนะครับผม อันนะครับผมก็เมื่อถอดปั๊มบนออกมาแล้วนะครับผมผมก็ต้อง แกะขา แกะขาเบรกออกนะครับผมแกะมือเบรกนะครับผม แล้วก็แกะด้านบนออกแล้วก็เพื่อเอาซีลออกมานะครับผม มีแต่จุดแน่นๆนะครับผม แน่นมากครับผม ฝาออกนะครับผมเปิดออกให้หมดเลยนะครับผม สภาพปั๊มนะเดี๋ยวผมเอาน้ำมันเก่าไปทิ้งก่อนนะครับผม อ่ะนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการแกะซีลออกมานะครับผมจะใช้ครีมตัวนี้ ดึงมาก่อนนะครับผม ลูกยางนะครับผมแล้วก็ แกะเอาซีลตัวนี้ออกมานะครับผม นะครับผมหลังจากที่แกะออกมาได้มันก็จะสภาพประมาณนี้นะครับผมมันก็เป็นเกลือนะครับผม แล้วก็ส่วนด้านในก็ สะอาดนะครับผมแต่ว่าต้องล้างเดี๋ยวผมจะลองเอาตัวนี้นะผมไปต้มดูนะผมว่ามันจะใช้ได้อีกครั้งไหมนะผมตัวนี้ก็ถ้าดีก็เปลี่ยนชุดซ่อมใหม่เลยนะครับผมไม่กี่บาทนะผมแต่ว่า เป็นการทดลองเนาะก็อยากรู้นะผมว่ามันจะใช้ต่อได้หรือเปล่านะผมเดี๋ยวผมต้องเอาไปต้มนะครับผม ต้มใส่น้ำธรรมดานะผมเดี๋ยวมานะครับผม
Two thousand years later.
อันนี้ครับผมก็ได้ทำการต้มมาแล้วนะครับผมนี่ก็คือสภาพนะครับผมลองต้มมานะครับผมจะสังเกตว่าลูกยางมันขยายนะครับผมผมคิดว่าน่าจะใช้ได้เหมือนเดิมนะครับผม ก็คือผมก็ไม่เคยทำนะครับผมแต่ว่าผมก็อยากจะทดลองดูนะครับผมว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเราจะมาล้างปั๊มกันเลยนะครับผมโดยใช้น้ำมันเบนซินนะครับผมก็ ล้างพวกที่ต้มมาเลยเลยก็แล้วกันนะครับผม อ่า แต่ยางส่วนมากนะผมจะไม่ถูกกับน้ำมันเบนซินนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมไม่เป็นไรนะครับผม จะลองลองดูนะครับผม ไม่น่าจะมีอะไรเสียหายนะครับผม เดี๋ยวผมจะต้องใช้กระดาษทรายนะครับผมในการขัดผมก็เดี๋ยวผมจะพันกระดาษทรายนะครับผมเป็น วงกลมกันเลยนะผมเป็นกระดาษทรายเบอร์ศูนย์นะครับผมตัวนี้เอ้ยกระดาษทรายเบอร์ละเอียดนะครับผม ผมจะใส่น้ำมันนะผมแล้วก็เอากระดาษทรายลงไปปั่นนะครับผม ปั่นหมุนๆขัด นะผมเพื่อ กำจัดคราบขี้เกลือเนาะ เห็นกันไหมครับผม อ่า น่าจะเห็นอยู่เนาะอ่าก็คือใส่น้ำมันเข้าไปนะครับผมแล้วก็ปั่นปั่นนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมน่าจะมาล้างรถกันนะครับผมเพราะว่ารถมันเปื้อนแล้วนะครับผม ก็ทรงผมไม่น่าจะจัดอะไรมากมายนะครับผมเพราะว่าผมจัดเป็นทรงแบบว่า ทรงมันก็เป็นทรงซิ่งอยู่แล้วนะครับผมก็คือ ก็เอาทรงนี้ไปเลยนะครับผมถ้าว่าน่าจะโหลดหน้าลง ผมคิดว่ามันน่าจะแบบว่า ท่อมันจะชนพื้นนะครับผม ก็ไม่ได้อีกนะครับผมก็น่าจะต่ำสุดได้แค่เท่านี้นะครับผม นะครับผม ก็ด้านในก็ ค่อนข้างที่จะ น้ำมันสกปรกเลยทีเดียวเชียวนะครับผม ก็ขัดเรื่อยๆนะครับผม นะครับผม โอ้น้ำมันแห้งไปเลย เลยนะครับผม ผมแล้วก็ใช้อ่า ลมเป่านะครับผม แล้วก็ลองแล้วก็เอาใส่เลยนะครับผมแล้วก็คือวิธีการใส่ก็ใส่กับธรรมดาได้ผมใส่ตัวนี้ลงไปนะครับผมแล้วก็ใส่อ่าเจ้ากิ๊บล็อกนะครับผมแค่นี้นะครับผมการใส่ โอ้นะครับผมแรงอัดดีมากนะครับผม โอ้ด้านในก็สะอาดนะครับผมเดี๋ยวผมต้องใช้น้ำมันเบรกในการ ชโลมก่อนนะครับผมเพื่อให้เข้าง่ายกว่านี้นะครับผม นะครับผมน้ำมันเบรกผมจะใช้เป็นตัวนี้นะผมก็คือเบิกป้องใหม่เลยนะครับผม ไม่มีสปอนเซอร์เข้าเลยนะครับผมท่านผู้ชม อ่ะ โอ้ย อ่ะนะครับสปอนเซอร์เข้าไม่มีแล้วก็ ซื้อเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะเทใส่ฝาเลยนะครับผม แล้วก็ เอาขึ้นมาชโลมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชมแล้วก็ ก็เข้าเลยนะครับผมอ๋อ แรงอัดก็ โอเคนะครับผม อ่ะ แล้วก็ใส่กิ๊บเลยนะครับผม โอ้ นี่ครับ ใส่ลำบากนิดนึงนะครับผม ก็คือแบบว่าครีมที่ผมใช้มันก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวต้องซื้ออุปกรณ์ใหม่เพิ่มนะครับผม
Two thousand years later.
นะครับผมใส่ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นี่ก็คือเป็นซีลเก่าจริงๆนะครับผมผมไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะครับผมอ่า เห็นไหมเอ่ย อ่านะครับผมนี่จะเป็นขาตัวเก่าเลยนะครับผม กล้องไม่โฟกัสเลย อ่านะครับผมนี่จะเห็นคราบขี้เกลืออยู่นะครับผมอ่า แรงกดสปริงดีนะครับผม ล้างก่อน แล้วก็ใส่ลูกยางตัวนี้นะครับผม ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะผมว่าถ้าซ่อมแบบนี้มันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผม ก็ มาทดลองกันนะผมบางคนนะผม บ้านอยู่ไกล อ่าแบบว่าร้านช่างนะผมหรือว่า อยู่ไกลแบบว่าที่ ซื้ออุปกรณ์อะไรอย่างนี้นะครับผมก็ ถ้าไม่ใช่ถ้าสูตรนี้ใช้ได้นะครับผมก็ เอาไปทำตามได้เลยนะครับผมผมว่าอาจจะเป็น แบบว่าดีนะครับผมไม่ได้ใช้งบสักบาทเลยนะครับผม อ่าผมเดี๋ยวประกอบเข้ากับสายเลยนะครับผมไปเสียบไปที่เรียบร้อยนะครับผมนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาใส่กับอ่าสายเบรกกันเลยนะครับผม ก็ ประกอบกับธรรมดานี่แหละครับผม อ่ะ นะครับผม แล้วก็เดี๋ยว ใส่มือเบรกเลยนะครับผมเพื่อทำการ ไล่น้ำมันดูนะครับผมว่ามันจะใช้ได้ใช้ได้หรือเปล่านะครับผม จะออกเป็นซอโซ่ตลอดเลยนะครับผมก็เป็นคนอีสานนะครับผม นี่ก็ไม่เอ่ยนะครับผม โอ้อยู่สูงนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวปรับขึ้นไปให้นะครับ อ่านะครับ ก็คือถ้าขั้นตอนการไล่น้ำเป็นน้ำเบนน้ำ น้ำมันเบรกนะครับผมผมอาจจะ ให้ดูได้ไม่ชัดเท่าไหร่นะผมเพราะว่าไม่มีคนถือกล้องให้เลยนะครับผม ก็อาจจะอยู่ที่มุมนี้นะครับผมเดี๋ยวผมหาลองหาโอกาส ที่ ที่ดีกว่านี้แป๊บหนึ่งนะครับผม อันนี้ครับผมมือเบรกเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องใหม่แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ครับผมก็คือว่าหามุมตั้งกล้องได้แค่นี้นะครับผมก็เดี๋ยว จะ มาใส่กันเลยนะครับผม ใส่น้ำมันเบรกเข้าไปเลยนะครับ โอ้ ตัวนี้คือผมใส่เยอะมากเกินไปนะผมวิธีไล่ก็ค่อยๆใส่ทีละนิดนะครับผม ค่อยๆกำนะครับผม ตอนนี้พออากาศมันก็มาผมก็ค่อยๆกำไล่เรื่อยๆครับผมพออากาศไปแล้วก็ไปว่าให้มันเวลาการเบรกครับผมดึงมือครับผม ตอนนี้พออากาศก็กำลังมาเรื่อยๆครับนี่ผมทำได้แล้ว ไปนะครับ นี่คือมีน้ำมันในสายก็กำลังนะครับผมผมก็ดึงมือนะครับผม ยังมี ยังดังยังดังแล้วผมก็ดึงมือแล้วผมไปก็ได้แล้ว ที่จะไปผมก็ที่ไปผมก็อยู่แล้วผมนี่ยังไม่มีการผม ผมก็แข็งแล้ว ผมผมก็ต้องปล่อยน้ำมันสายล่างก่อนนะครับผมเพื่อให้มัน ไล่อากาศออกนะครับผม ก็คือเวลาใส่นะครับผมเราก็ต้องกลับตัวนี้ไว้นะครับผมก่อนที่เราจะปล่อยนะครับผม นะครับผมแข็งแล้วนะครับผม จะดูได้นะครับผมว่ามันแข็งมากนะครับผม อีกหนึ่งทีครับผม นะครับผมก็น่าจะ พอเท่านี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะปิดเลยนะครับผม ปิดฝานะครับผม น็อตนะครับผม นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนมุมกล้องดูนะครับผมแล้วก็จะมาเทสเบรกให้ดูกันเลยนะครับผม อันนะครับผมเดี๋ยวจะมาลองเบรกกันเดี๋ยวให้ดูนะครับผม คือเบรกแน่นมากนะครับผม กำนิดเดียวนะครับผมมือเดียวนะอ่านิ้วเดียวนะครับผม นะครับผมเบรกดีมากครับผมตัวนี้ก็ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับผม คือไม่รั่วไม่ซึมนะครับผมเดี๋ยวก็ ค่อยดูการไปนะครับผมก็ เทคนิคนี้นะครับผมผมก็ลองทำดูนะผมก็ลองไปใช้ดูนะผมว่า จะได้ผลยังไงนะผมก็สอนผมผมถือว่า ก็ได้ผลดีนะครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้านะครับผมว่าจะ เป็นคลิปอะไรนะผมก็คือคลิปนี้ผมก็อยากจะทดลองดูเหมือนกันนะผมว่าปั๊มที่แบบว่ามัน แบบว่ามันซึมนะผมก็แค่ก็แค่มันซึมนะผมแต่ว่าซีลตัวนี้มันยังไม่ฉีกขาดนะผมก็คือลองไปต้มดูนะผมก็ใช้ได้นะครับผมแล้วก็ล้างปั๊มนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็ไม่รั่วไม่ซึมเลยนะครับผม ไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม